เอาขันธ์ห้าออกเราก็รู้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นธรรมชาติของมันหนูออกอ่าความคิดก็เหมือนไม่รู้ทันความคิดก็คิดดีคิดที่ว่าคิดไม่ดีเราก็รู้ทันอันนี้ธรรมชาติอันนี้ อยู่แปลว่าคิดดีนะรู้ทันคิดไม่ดีก็ละออกไป คิดทางคิดคิดมากก็สอนทำลงไป นี่ดูข้าแจงนี้นะ ผ้าเหลืองก็เหมือนกันแค่ว่าเออพระอริยะไปยืผ้าเหลืองก็หมายถึง จิต ใครก็ได้ถ้า คิดดีอะนะคิดไม่เป็นกิเลสอะนะ ผ้าขาวก็เหมือนกันก็คิดดีก็ไม่ได้อยู่ที่ผ้าขาวอยู่ที่ใจหนูว่าคิดอย่างนี้แต่ว่าหนูเข้าใจอย่างไม่ละเอียดหรอกหนูก็เลยอยากให้คุณแม่อธิบายเพราะอะไรอ่ะ
อ่ารู้แล้วเพราะว่าแม่ถึงได้รู้ว่าเรื่องนี้หนูต้องรู้แม่ถึงไม่ยอมตอบไง แม่ถึงไม่ยอมตอบก็เพราะแม่แม่รู้ว่าหนูรู้ แม่ก็เลยไม่ตอบเลยให้เลยให้เอ่อ หัวหน้าหัวหน้าห้องตอบซะเลย <laughs> เออเอาเอาทีละคำเอาแบบนี้เอาทีละคำหลวงพ่อถามหลวงพ่อบอกว่าหนึ่ง ให้เอาให้เอากายออกให้เอาให้เอาธาตุสี่ออกก่อนลืมฟังผิดละ หนึ่งให้เอาร่างกายออกใช่ไหมคะ
ให้เอาธาตุสี่ออกเอาเขียนพูดแค่นี้เอาธาตุสี่ออก
เออเออธาตุสี่เออเออ เออหนึ่งให้เอาธาตุสี่ออกแล้วหนูตอบแม่แล้วเมื่อกี้ก็เปรียบเสมือนเราม้างกาย เพื่อเพื่อม้างกายให้ให้ให้ใจมันไม่ยึดมั่นในร่างกายที่เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟหนูตอบถูกเลยเห็นไหมแม่ไม่ยอมตอบสองเอ่อไม่การปฏิบัติ เอ่อให้เอาใจออกอีกนะยังไงแม่แม่ลืมเลยเห็นไหมคน
ให้เอาขันธ์ห้าให้เอาขันธ์ห้าออก
อ๋อให้เอาขันธ์ห้าออกอ่ะสองให้เอาขันธ์ห้าออกแม่แล้วทีนี้หนูตอบว่า ไม่ต่างอะไรกับ หนูบอกแม่มาอีกทีซิเอาทีนี้แม่จำไม่ได้เมื่อกี้จำไม่ทันแม่อยากเช็คอีกที
เพื่อนก็เอาเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เนี่ยใจเนี่ยให้เรารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติเมื่อเรารู้แล้วเราก็ปล่อยวางไป ทุกอย่างมันก็เป็นธรรมชาติอ่ะ
โอเคก็ใช่เอาเอาใช่แล้วแบบนี้ใช่ใช่อีกแล้วนะ ใช่แล้วมันตรงกับที่พวกเราพิจารณาเรื่องขันธ์ห้าไงว่าแต่ละขันธ์ละขันธ์ไม่เที่ยงเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อเวทนาสุขหรือทุกข์ สังขารตัวคิดตัวปรุงวิญญาณตัวละ วิญเอ้ยสังเดี๋ยวก่อนสัญญาตัวตัวจำได้หมายรู้ตัวที่สามก็สังขารตัวคิดตัวปรุงและตัวที่สี่ก็ สัญญาณตัวรับรู้ ก็เท่ากับขันธ์ห้าแล้วแต่เรามันยังไม่เอาใจมาเพราะฉะนั้นหนูหนูหนูบอกแม่เมื่อกี้มันถูกแล้ว แต่นั้นวันนี้หลวงพ่อให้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 เราปล่อยวางเรื่องอุปทาน ในตัวในตนที่เป็นที่เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟที่เรามาอาศัยอยู่แล้วก็ให้ปล่อยวางแม้กระทั่งจิตขันธ์ห้าที่อาศัยอยู่ปล่อยวางหมายความว่าทำของเข้าใจแล้วมันก็จะปล่อยวางมันแต่หนูตอบเองนะนี่หนูตอบแล้วนะไม่ใช่แม่แม่ไล่ตามหนูเฉยๆนะ <laughs> แม่พูดตามหนูเฉยๆนะอืมแล้วทีนี้อันที่ สามป่ะนี่ สองแล้วจะสามเนาะสามเลยเนาะ
ให้เอาให้เอาความคิดออกให้เอาความคิดออก
เออให้ความ ค่ะให้ความคิดออกหนูหนูตอบมาก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ค่อยว่า อ่ะหนูตอบมาก่อน
รู้ว่าให้รู้ทันความคิดความคิดเป็นกิเลสความคิดเป็นธรรม ให้รู้ทันอย่างเนี้ย คิดไปดีหรือว่าคิดเราเป็นทุกข์หรือว่าเราเป็นทุกข์เราก็ต้องเอาปัญญามาแก้อีกปฏิให้มันลงใจอ่ะ
อ่า ก็ถูกแล้วอีกแล้วค่ะถูกอีกแล้วค่ะ ถูกอีกแล้วค่ะเพราะว่าให้เอาความคิดออกนี่ว่าคิดความคิดเดิมๆความคิดที่เป็นธรรมชาติความคิดที่ปรุงแต่งเรื่องโลกโลกความคิดที่เอ่อปรุงแต่งเดิมๆที่โลภโกรธหลงอะที่ทิมานะตนตนน่ะความคิดอยู่ในนี้มันเป็นความคิดมากับมากับเรามากับธรรมชาติอยู่แล้วพวกเรามีทุกคนมนุษย์มีทุกคนและนี่ มนุษย์ไม่มีเลยที่จะไม่โลภโกรธหลงทิฏฐิมานะตัวตนเนี่ยเป็นความคิดที่มากับกับกับการมาเกิดแก่เจ็บตายท่านเลยให้เอาออกความคิดแบบนี้แล้วใส่ความคิดใหม่เข้าไปคือความคิดที่ดีๆดีก็คือธรรมนะแล้วยิ่งยิ่งดีมหาดีจนกระทั่งรู้ความจริงไม่เห็นเห็นความ เห็นความที่เกิดขึ้นตามตามความเป็นจริงในโลกนี้เหนือนั้นอีกเราที่เอาความคิดออกเอาออกเหนือจากนั้นอีกเหนือจากความคิดที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงเดี๋ยวความคิดเรามีแต่ความจริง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 ก็คือทำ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 เพราะฉะนั้นหนูตอบถูกแล้ว อันอันต่อไป
ข้อที่สี่ข้อที่สี่พ่อแม่ลูก ให้มันเท่ากันทีนี้
อ่าอ่า
พ่อแม่ลูกคือยางเหนียวที่เป็นคนเหนียวอยู่ที่มีพ่อมีแม่มีลูกยางเหนียวตัวนี้แล้วก็ทำให้มันเท่ากันคือทำให้เป็นกลางไม่ยินดีไม่ยินร้าย
อ่าเก่งจัง
เอาอย่างนี้คุณแม่
เก่งจังครับจำจำโจทย์เก่งมากเอาตอบทีนี้หนูตอบก่อน หนูตอบก่อนแล้วแม่ค่อย
นี่แหละคุณแม่
ตัว
ถือว่า
อืม
พ่อแม่ลูกใช่ไหมคุณแม่
จ้า
พ่อแม่ลูกนี้ก็เป็น เป็นเป็นยางเหนียวแหละ
เอาว่าไป
แล้วก็ทำมันเท่ากันก็ทำไปว่ามันเท่ากันก็มันไม่พอใจไม่พอใจที่แหละแต่ แต่มันแค่นี้ มีดียินร้าย
อืมก็มันก็ถูกอยู่ดีค่ะนะแล้วที่แม่ขยายให้เพิ่มเติมอีกหน่อยทีนี้ถูกแล้วล่ะที่ตอบนะจ๊ะ
ได้ครับ
ตอบตอบถูกแล้วค่ะ อืมเพราะว่าท่านให้เห็นว่าเพราะแม่พ่อแม่ลูกแม้กระทั่งสามีด้วยแหละหมดแหละครอบครัวที่เราเคยเป็นครอบครัวทางโลกอ่ะให้มองแต่ว่าเออเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายให้มองแต่ว่าเราเกิดมาธรรมชาติเราเลยต้องเราต้องผ่านตรงนั้นมาไม่มีใครไม่ไม่ผ่านตรงนั้นผ่านการมีมีครอบครัวมีลูกมีเต้ามีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเรามาเรามารู้เรามาเห็นสัจธรรมแล้วมาเข้าสู่พระศาสนาแล้วเรามาพบพระสัทธรรมสอนแล้วเรารู้ว่าสิ่งทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงมันไม่จบสิ้นเรารักก็ไม่จริงผูกพันก็ไม่จริงตายแทนกันก็ไม่จริงป่วยแทนกันก็ไม่จริงเป็นสุดแท้แล้วแต่เป็นเรื่องของธรรมชาติที่มนุษย์เกิดมาสร้างสร้างภพสร้างภพสร้างชาติให้กับตัวเองแล้วมาสร้างทายาทให้กับตัวเองอีกแล้วก็ผูกพันกันไปไม่มีที่สิ้นสุดเพราะนั้นให้มองทุกให้มอง พ่อแม่พี่น้องลูกสามีให้มองเป็นว่าเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายและให้มองว่าสร้างบารมีบุญทางกุศลมาด้วยกันถึงได้มาเจอกันถึงได้มาใช้หนี้เวรกรรมซึ่งกันและกันบางครอบครัวก็ สู่กันดีก็แสดงว่ามามาแบบมีต่างคนต่างมีบุญมาก็อยู่ด้วยกันแบบราบรื่นดีงามและบางครอบครัวก็มาแบบเป็นศัตรูบางครอบครัวมาก็แบบ เจ้าหนี้บางบางครอบครัวก็มาแบบคู่ฟัดคู่ฟัดคู่เหวี่ยงคู่แย้งคู่ขัดคู่คู่เวรคู่กรรมคู่ทุกข์คู่ยากคู่อาบารมีแล้วแต่นี่คือคือท่านให้ท่านให้เห็นมองเสมอกัน เพราะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับพวกเรามนุษย์ทั้งโลกนั้นท่านเลยให้มองว่ามันเกี่ยวพันกันด้วยเชื้อของการเกิด ทั้งทั้งเขาและเราเมื่อเรารู้ความจริงแล้วเราต้องปล่อยวางให้ทุกคน มีความแค่เมตตาเอ่อ กรุณามุทิตาอุเบกขาต่อต่อญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นใครให้มีความเมตตาแค่นั้นพออยู่ตรงที่เมตตาเหนือรักเหนือชังเหนือผูกพันเหนือเหนือธรรมชาติเลยเพราะว่าพระพุทธองค์ก็เคยปล่อยปล่อยพระราหุลปล่อยพระนางพิมพาปล่อยพระบิดาที่มาถนอมยังกับไข่ในหินแต่พระองค์ก็ปล่อยแต่ไม่ใช่ปล่อยแบบว่าทิ้งทิ้งเหมือนเขาปล่อยกันแต่ยิ่งที่ท่านปล่อยนะยิ่งไปสร้างบารมียิ่งกลับมาช่วยพ่อแม่เข้านิพพานหมดเลยนี่ท่านให้ปล่อยแบบนี้แต่หนูตอบถูกแล้วแต่แม่ขยายเฉยๆ สุดท้ายอ้าวข้อที่ต่อไป
สุดท้ายเป็น ให้เป็นอริยะให้เป็นอริยะ
ให้เป็นอริยะ
ทำให้เป็นอริยะคือให้ใครให้เป็นเป็นอริยะให้เป็นพระอริยะให้เป็นอย่างนี้ แล้วทำไม่ใช่
อ่า
เป็นพระอริยะอริยะไม่ได้อยู่ที่คือว่าไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลือง และไม่ได้อยู่ที่ผ้าขาว เป็นอริยะเนี่ย
อ่า เออนะจำจำเก่งจำจำเก่งจำเก่ง
แต่หนู หนูตอบ
จำเก่งมากจำข้อมูลแล้วหนูตอบซะบัดนี้หนูหนูเฉลยก่อนแม่ซะ
อ่าหนูตอบว่า หนูตอบว่า มันอยู่ที่ ใจไหมไม่ไม่ใจไหม
อ่าเขาตัวเองตอบเท่าที่ตัวเองได้สิแล้วแล้วเขาก็จะตอบให้ตัวเองอีก
ได้จบหนูว่าเป็นที่ใจหนูก็ไม่ได้ ได้เข้าใจเท่าไหร่หรอกอาจเป็น อาจเป็นอริยะหนูว่าจะเป็นอยู่ที่ที่ใจนั่นแหละก็มันอยู่ที่ใจอย่างมันก็ต้องที่ต้องอยู่ที่ใจแต่แสดงว่า อริยะไม่ได้อยู่ที่ผ้าเหลืองไม่อยู่ที่ผ้าขาวแค่ว่าอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะหนูก็ให้หนูตีแม่ถึงบอกหนูจำโจทย์เก่งไง เอาว่า
อยู่ที่ใจคุณแม่หนูว่าอยู่ที่ใจหนูจะเลยว่าอยู่ที่ใจแล้วคุณแม่ทวนอีกครั้งหนู
อ่า ทีนี้ ท่านที่ท่านที่ท่านพูดว่าเราจะพาตัวเองให้หลุดพ้นออกจากธรรมชาติออกเป็นพระอริยบุคคลขั้นใดขั้นหนึ่งพ้นจากธรรมชาตินี่ถึงจะเรียกอัจฉริยะหรืออัจฉริยะหรือผู้หรือพระ อริยะนั่นแหละพระอริยะตั้งแต่ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามนั่นแหละ ขั้นสี่เนี่ยอรหันต์นั่นแหละจะจะเป็นได้ไม่ได้อยู่แล้วเออต้องเป็นพระเท่านั้นที่จะปฏิบัติได้ไม่ใช่เป็นชีเท่านั้นที่จะปฏิบัติได้ไม่ใช่เฉพาะเป็นชาวเออ อุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทสี่พุทธบริษัทสี่เท่านั้นถึงจะปฏิบัติให้จิตใจเราเข้าสู่อริยบุคคลได้ขั้นใดขั้นหนึ่งจนถึงขั้นสุดท้ายท่านก็เลยบ่งบอกว่าไม่ใช่อยู่กับผ้าขาวไม่ใช่อยู่กับผ้าเหลืองไม่ใช่อยู่กับ อะไรอะ ความเป็นไปของฐานะเครื่องแบบหรือเข้าหรือละทางโลกแล้วมาทำก็สามารถพาจิตใจเข้าสู่พระอริยะได้ทั้งนั้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องต้องออกมาบวช ความหมาย ก็ เพราะว่าพระ อะไรภาคประชาชนคนโลกอ่ะชาวโลกอ่ะเพราะว่าก็บอกแล้วนี่สามารถทำสู่พระอริยบุคคลได้ขั้นต้นน่ะพระโสดาถึงจะครองเรือนน่ะถึงจะมีครอบครัวถึงจะมีกามอยู่แต่ก็ได้ก็ได้ละได้ เมื่อละได้ ก็ได้พระพระโสดาบันนะแต่ว่าพระพระสกิทาคาก็ละขึ้นไปอีกหน่อย เบื่อหน่ายไปอีกเพิ่มไปอีกอย่างนี้ค่ะเพราะนั้นก็เลยท่านก็บอกว่าละได้ไม่จำเป็นต้องต้องมาบวชต้องมา ละ หนีวะหนีทางโลกมาแต่ว่าถ้าเอาหลุดพ้นจริงๆมันจะต้องเข้าสู่ศีล ศีลแปดขึ้นไปศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเพราะต้องพรหมจรรย์ ความหมายของท่านแปลว่าทำได้ ทุกมนุษย์ทำได้ทั้งหมด เข้าสู่พระอริยบุคคลเนี่ยทำได้ทั้งหมด อืมแต่ท่านก็พูดย่อท่านให้ปริศนาธรรมภาษา พ่อแม่อาจารย์ก็จะให้แบบนี้แหละค่ะให้ให้เราไปดำเนินนี่แหละเรียกว่าโจทย์นี่แหละเรียกว่าการบ้านนี่แหละเรียกว่าตำรานี่แหละเรียกว่าพระไตรปิฎกเอ่อให้เรามาดำเนินเอา แล้วก็เราก็จี้เอาค่ะถ้าเราไม่ได้ได้อธิบายสู่กันฟังเราก็จี้เอา จี้เอาที่ท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมได้ทำไมได้ได้เพราะอะไรเข้าสู่ระยะคนไม่ต้องบวชไม่ต้องผ้าไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผ้าขาวแล้วจะทำให้บรรลุธรรมไม่ขึ้นอยู่กับผ้าเหลืองแล้วจะให้บรรลุธรรมเอ๊ะมันเป็นว่าอะไรแปลว่าอะไร มันก็จะได้เองแหละอันนี้บอกวิธีไปด้วยเลยนะถ้าคนอื่นยังไม่ได้เข้าใจก็บอกไปด้วยเลยว่าจี้ เอาเอาจ่อสกิดเอ้ยจ่อตั้งสติจ่อจิตตั้งสติจ่อจิตเดินปัญญาพิจารณาคำคำสอนของท่านคำโจทย์ของท่านเดี๋ยวจิตมันจะเปิดเผยเอง มันจะปิ้งเองจ้ะ อ่าเพราะอันนี้อันนี้ก็สรุปแล้วแต่ละข้อท่านให้มาวันนี้มีแต่ขั้น อ่าถ้าเพื่อเผื่อเราไม่เป็นผู้มาศึกษาทางนี้ไม่ปล่อยวางทางโลกเราก็เข้าใจไม่ได้เหมือนกัน เราไปถามคนทางโลกเขาก็จะไม่เข้าใจหรอกค่ะเพราะท่าน ท่านโยนให้ทั้งดุ้น ไม่ซอยไม่ผ่าให้มั่งเลยสุท่อนฟืนหรือท่อนท่อนซุงเนี้ย ท่อนซุงอ่ะไม่ยอมผ่าให้มั่งเลยอ่ะเราก็มาผ่ากันตายเลยเนี่ย โอเคจบ จบแล้ว
ค่ะคุณแม่หนูขอบคุณคุณแม่นะที่นี่เพื่อนก็บอกว่าหลวงพ่อโยนให้ทั้งรุ่น ถ้าคุณแม่ไม่มาอธิบายมาคลี่คลายแย่กว่านี้เลยนะนี่คุณแม่ขอบคุณขอบคุณคุณแม่บอกอย่างนี้นะก็กราบขอบคุณคุณแม่ที่คลี่คลายก็เข้าใจแล้วตอนแรกก็ทำนั่งเฉยนี่ก็ทำเป็นรู้แต่ไม่รู้พอหนูถามคุณแม่เฉลย เลยเข้าใจหมดแล้วตอนนี้กราบขอบคุณขอบคุณอาจารย์แม่
ก็โอเคแล้วล่ะสำหรับแมตช์นี้แล้วก็แล้วก็ธรรมะโจทย์ขั้นนี้ แต่ว่าไม่มากระยะสั้นๆแต่ประโยชน์ถึงขนาดพาจิตหลุดพ้นนะจ๊ะถ้าทำได้ สั้นแล้วก็เวลาน้อยที่สุดกระชับที่สุด ทั้งคำทั้งทั้งโจทย์ทั้งคำอธิบายสู่กันฟังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น แต่ละคนที่ที่พอเข้าใจแล้วเนี่ยจะไปได้รายละเอียดเป็นปัจจตังของตนของตนอีกทีนึงจะจะได้ไม่เท่ากันหรอกจะรู้เข้าไปลึกๆๆอีกนะจ๊ะ เพราะว่าจิตจิตมาแต่ละคนน่ะสร้างบารมีไม่เท่ากันจะรู้ละเอียดละเอียดละเอียดเข้าไปอีกแต่รู้ยังไงก็จิตใจพอรู้แล้วมันก็เอาไว้มันก็ไม่ยึดหรอกมันก็จะปล่อยมันก็จะปล่อยอุปทานความยึดมั่นเองรู้แล้วมันจะอยู่กับอยู่กับเมื่อรู้แล้วมันจะอยู่กับสิ่งที่ที่ไม่เที่ยงได้ไงอยู่อยู่กับสิ่งที่ต้องทุกข์เกิดแต่ทำไมรู้สิว่ามันเป็นของที่ไม่ให้ประโยชน์แก่พวกเราเลยเมื่อรู้แล้วมันจะอยู่ทำไมเมื่อนั้นปฏิบัติเดี๋ยวนี้ปฏิบัติเพื่อให้ใจให้จิตรู้รู้ความจริงนี้พอรู้ความจริงแล้วมีไหมที่ที่จะยังอยากอยู่รู้ว่าอันนี้กินเข้าไปเนี่ยมันมัน กินเข้าไปแต่มันก็ไม่ใช่พาเรามีชีวิตอยู่ตลอดยาวยาวยาวนานกินเข้าไปเดี๋ยวมันละลายหายไปมันก็หิวใหม่แล้วก็ไม่พากันศึกษาว่ากินเข้าไปแล้วทำไมมันละลายมันหายใหม่อิ่มแทบตายแล้วทำไมต้องมาหิวหิวแทบตายอีกเออมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่พากันศึกษาแล้วบัดนี้ก็ศึกษาแล้วนี่เพราะฉะนั้นรู้แล้วมีใครไม่อิ่มแล้วจะไม่รู้ว่าอิ่ม ธรรมะก็เหมือนกันถึงแล้วทำไมจะรู้ว่าไม่ถึงแต่ไปประกาศไม่ได้เท่านั้นเองประกาศไม่ได้เพราะอะไรเพราะเป็นการอุตริมนุษยธรรมเพราะว่าบางอย่างมันก็ยังไม่สนิทนะและอีกอย่างมันยังไม่ เป็นไม่ที่ที่ยอมรับและอีกอย่างหนึ่งเป็นเอ่อ เดี๋ยวขอขอถอนคำพูดคำที่ประกาศ อ่า อะไรอะ อะไรอะนะที่ว่า เมื่อกี้ลืมแล้วพูดแล้วก็ลืมเอ่อ ที่ที่ว่าอุตริเอออุตรินะคือว่า มัน ท่านไม่ให้ประกาศ ถ้าประกาศมันเป็นการเรียกร้อง เรียกร้องลูกศิษย์ลูกหาเรียกร้อง ความ ศรัทธาเรียกร้องปุถุชนคนโลกให้เข้ามาหาตนแล้วเป็นการประกาศฤทธิ์ประกาศ คุณประกาศ อันนั้นแหละค่ะประกาศภูมิความรู้ซึ่งถ้าประกาศแล้วผลมันเสียเยอะกว่าผลได้ ท่านถึงไม่ให้ประกาศเพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็เอาไว้เฉพาะผู้ที่มีวาสนาบารมีต่อกันแล้วถึงเล่าเล่าสู่กันฟังแบ่งกัน แต่พูดว่าฉันอยู่ตรงนั้นฉันอยู่ตรงนี้ฉันรู้ตรงนั้นฉันรู้ขั้นนี้ฉันรู้เนี้ยพูดไม่ได้ไม่พูดเลยค่ะ พระโสดายังไม่พูดเลยค่ะไม่ต้องพูดค่ะเราไม่จำเป็นเลยเพราะเพราะอะไรอ่ะเพราะพูดปั๊บก็เท่ากับดึงเขามาเป็น เขาอยากเขาไม่อยากทำบุญเขาก็ต้องทำบุญเขาขนขวายดิ้นรนหาโน่นหานี่มาให้เราเขาเขาเขาไม่อยากศรัทธาเขาก็เริ่มศรัทธาเออเขาไม่อยากหาเขาก็ดิ้นรนไปหาโน่นหานี่มาให้เราลาภสักการะเกิดขึ้นทีนี้มันจะก้าวไปไหมก็แสดงก็แสดงฤทธิ์เออแสดงฤทธิ์เรียกว่าแสดงฤทธิ์ประกาศไม่ได้เรียกว่าแสดงฤทธิ์ เออแม่ คำว่าอุตริมนุสสธรรมหมายความว่าพูดในสิ่งที่ไม่มีในตนเนี่ยแม่ก็เลยเอ้ยพูดผิดนี่หว่าบางทีลูกลูกลูกรีบรีบรีบเนื่องจากแบตมันจะหมด <laughs> เออเป็นนั้นว่า เขาทุกคนรู้แล้วเป็นปัจจตังทุกคนทำได้แค่ไหน ก็ไม่ต้องประกาศแต่ว่าตัวเองน่ะรู้ตัวเองแต่ว่าตัวเองได้ผลประโยชน์แล้วแบ่งปันด้วยไม่เป็นไรแบบนี้ แต่ตัวเองต้องวางให้ได้ชิ้นนั้นตัวเองต้องเป็นประโยชน์แล้ว ประกาศได้ท่านหนูว่าพูดได้แนะนำได้แต่ต้องให้มีในตน ที่เหลืออยู่อย่าเพิ่งพูดนะถ้าบางคนว่ายังไม่เสร็จสอนไม่ได้แนะนำไม่ได้ถ้าไม่ถ้าไม่บรรลุมาสอนแล้วผิดไม่ผิดสอนสอนสอนเท่าที่มีอ่ะมันมีสองทุกอย่างมีสองมีบางคลิปออกมาเหมือนกันว่าไม่ให้สอนถ้าไม่ถ้าไม่บรรลุอย่ามาบังอาจสอนอย่ามาแนะนำถ้ายังไม่บรรลุจะไม่รู้จริงเห็นแจ้งไม่ต้องมาสอนเราสอนเราแนะนำเราแบ่งปันที่เราเราทำได้เราวางได้เราว่างเราวางโกรธได้เราก็สอนเรื่องโกรธเมื่อเนื้อเราไม่โกรธเราเอาเราเรื่องไม่โกรธไปสอน ได้ถ้าถึงจะรอให้เราวางให้หมด เวลากิเลสมันก็ได้ท่าสิกิเลสมันก็ได้ได้โอกาสได้สิมันก็เลยเฮ้ยกูถ่วงเวลามึงไว้แล้วกว่ามึงจะทำเสร็จไอ้พวกที่รอมึงแก่พอดีไม่ได้ อ่ารู้แค่ไหนสอนได้แนะนำได้แบ่งได้เพราะแม่เคยเจอแต่แม่ก็ไม่มีโอกาสได้บอกหรอกฝากไว้ด้วยแล้วกันว่าเขาว่าสอนไม่ได้บอกไม่ได้แนะนำไม่ได้ถ้าไม่บรรลุซะก่อนได้แต่เอาเท่าที่มี ไม่ผิดเด็ดขาดจ้ะเมื่อกี้เหตุผลก็ให้แล้วไงมารมันก็หัวเราะเอาสิกว่าเราจะเดินหน้าไปให้เสร็จกับพวกที่รอตายพอดีแก่พอดีจะไม่รู้ใครจะมีชีวิตรอเราให้เราเสร็จไหมเพราะฉะนั้นบอกได้ให้เขามีกำลังเราบอกเขาแล้วเขาไปหน้าเขาก็เดินหน้าก่อนเราด้วยซ้ำนะเราบอกเขาปั๊บเขาเดินหน้าก่อนเราด้วยซ้ำเราบอกเขาปั๊บเขาไปบรรลุก่อนเราก็ได้มีพระพระอุปคุตไงพระอุปคุตไงลูกศิษย์ท่านสองท่านน่ะชื่ออะไรแม่จำไม่ได้หรอกลูกศิษย์ท่านน่ะไปหาท่านน่ะที่ที่ท่านบำเพ็ญอยู่ถ้าเหลืออยู่อยู่ชุดนึงเอ้ยเหลืออยู่ด่านนึงที่ท่านไม่บรรลุลูกศิษย์ไปหาถามท่านอาจารย์เป็นไงเอออาจารย์ก็อยู่นี่แหละแล้วแต่ลูกศิษย์เสร็จแล้วนั่นน่ะลูกศิษย์เสร็จแล้วเสร็จเสร็จเสร็จกิจของของของสงฆ์แล้วเสร็จกิจของ ของอ่าบรรลุแล้ว ก็รู้ว่าอาจารย์ยังเหลืออยู่เนี่ยนะสุดท้ายเขาทิ้งทวนบอกอาจารย์หน่อยนึงว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะนี้แต่ เขาเข้าใจบอกอะผู้ฉลาดอะไม่กล้าไม่กล้าบอกโดยตรงเพราะเป็นอาจารย์นะเห็นไหมคะพอบอกอีกจุดนึงจุดสุดท้ายอะพอลูกศิษย์เดินไม่ทันไรเลยไม่ถึงไหนเลยท่านเอาจุดสุดท้ายที่ลูกศิษย์บอกน่ะมามาพูดมาทำแป๊บเดียวก็พัง เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นบอกลูกศิษย์ได้ลูกศิษย์เสร็จก่อนเราก็ได้ บอกพูดเราพูดที่เราบอกเขานะเขาเสร็จก่อนเราก็ได้แม่ถึงบอกว่าไม่ได้ถ้าคนบอกว่าไม่เสร็จอย่ามาสอนน่ะสอนเลยค่ะแนะนำเลยค่ะเนี่ยพระอุปคุตเป็นเหตุนี่ไง ลูกศิษย์ต้องย้อนมาสอนขั้นสุดท้ายอีกขั้นนึงตัวเองไปไม่ได้อะแต่พอลูกศิษย์ไปได้อะ นี่แม่ก็นึกได้ พระพระอะไรไม่รู้แล้วมาไปศึกษาเอา สามองค์ที่เอาทำมาประเทศไทยเราอ่ะ อืมจำได้แต่พระอุปคุตองค์เดียว นี่ฝากไว้ ยาวเลย เอวังด้วยประการฉะนี้แล สาธุจ้า
ค่ะทุกค่ะค่ะ